น้องฉัตรคะเห็นว่ากันมีคอนเสิร์ต
ค่ะ ค่ะ
หนูได้ไปให้กำลังใจหรืออะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะก็ไปมาค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้าง
อือหือ ก็สนุกดีค่ะก็เรื่องแบบความเก่งแล้วก็คือเรื่องอะไรหลายอย่าง entertain ความพัฒนาแล้วก็ความเป็นตัวเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ได้มีดอกไม้หรืออะไรไปให้กำลังใจไหมของขวัญ
อืม
ก็มีค่ะเล็กๆน้อยๆค่ะ
อื
อือ
ม
เห็นว่าเขาชวนพ่อแม่ไปด้วย
ฮึปลื้ม
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ไปดูด้วยไหม
ใครนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของ
คุณพ่อคุณแม่น้องไปด้วย
อ๋อ ของหนูใช่ไหมคะอ๋อป้าหนูไปค่ะแล้วก็ชวนเพื่อนไปค่ะ
เป็นไงบ้างคะหลังจากที่เจอเขาเล่นคอนเสิร์ตป๊ามี
ค่ะ
feedback ยังไงบ้างคะ
มี feedback ยังไงเหรอคะก็จริงๆปกติคือป๊าไม่ค่อยได้ฟังเพลงสมัยใหม่เขาก็เลยจะแบบว่าอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
เอามือลง อา อือฮึ
เพลงสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อือฮึ
ก็โอเคค่ะไปแล้วก็เขาก็แบบอืมก็โอเคแบบว่ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเรื่องแบบร้องตามอะไรอย่างเงี้ยเขาคงร้องตามไม่ได้
ป้าชม คุณพ่อว่ายังไงบ้างเห็น
ค่ะ
ชมไหม
การได้โชว์บนเวทีได้ชื่นชมยังไงบ้างคะ
ยังจริงๆก็ท่านก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันคือจริงๆอะมันเมื่อคืน <laughs> มันดึกแล้วคือ
ยังไม่ได้คุยกัน
ใช่ยังไม่ได้คุยกันเลยเพราะว่าเมื่อคืนกลับมาคือหนูต้องรีบอาบน้ำนอนแล้วเพราะวันนี้หนูต้องตื่นแต่เช้าไงคะตีสี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก่อนหน้านี้
ค่ะ
เคยเจอ
ได้เจอบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ใน
ป๊ากับ
กับคุณพ่อ
อ๋อ มีวันรับปริญญาค่ะ
อืมเป็นไงบ้างคะหลังจาก
ค่ะ เป็นยังไงบ้างก็คุณพ่อท่านก็แบบว่าทักทายอะค่ะแล้วก็เขาก็ไปแบบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าก็พูดแบบว่าแสดงความยินดีกับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม อืมๆกันเองเขาก็อะ
คุณพ่อเขา เขารู้ไหมว่าเราสนิทกันเป็นพิเศษ
อ๋อคุณพ่อรู้จักค่ะเคยเจอแต่ว่าถ้าเหมือนกับว่าเจอบ่อยๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยค่ะเพราะปกติฉันก็ไม่ค่อยได้เจอเขาแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าจะเจอแบบว่าตรงๆแบบเหมือนได้มาทักทายตรงๆเนี่ยอาจจะเป็น วันรับปริญญาเนี่ยแหละค่ะอือฮึเพราะ
อือฮึ
อืม
ว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือแบบเหมือนอาจเจอห่างๆอะไรเงี้ยแบบเจอ
เห็น
ค่ะ
ในทีวีมากกว่าค่ะ
อืมคุณพ่อคุณแม่พูดเตือนเกี่ยวกับความรักของหนูว่ายังไง
อืม
อือฮึ
หรือเปล่า
ก็ เรียกว่าสอนมากกว่าค่ะแบบว่าเหมือนกับเขามีประสบการณ์มาอย่างเงี้ยเขาเล่าให้เราฟังเพราะว่าไม่อยากให้แบบว่า
อืม อืม
เราหรือว่าลูกๆหรือว่าคนรอบข้างเขาแบบว่าเสียใจหรือว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
คือทุกคนก็ต้องคิดอะค่ะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบ sensitive
อือฮึ
ก็เลยแบบว่าค่อยๆสอนอะไรมากกว่าแต่ว่า
อืม
อืม
ก็แบบไม่ได้ว่าจะต้องห้ามหรือต้องอะไรค่ะคือแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ก็อีกนานอะ
ค่ะ
กว่าฉันจะไปถึงแบบตรงนู้นอะเนาะค่ะ
เห็น อืมเห็นกันเองก็บอกว่าเหมือนแบบประหม่าทุกครั้งที่เวลาแบบ
ค่ะเขากังวลไหมอืม
อือฮึ
เจอพ่อเราแล้วก็เหมือนแบบว่าแต่เขาบอกว่าใจดีอะไรเงี้ยเออเขามีออกแนวประหม่าหรือว่าอะไรงี้บ้างไหมเวลาเจอ
ค่ะ ใช่จริงๆก็นิดนึงอะค่ะตัวฉันก็เป็นเพราะว่าเหมือนอาจจะว่าไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนานๆเจอทีก็แบบอะจะประมาณนิดนึงว่าเอ้ยจะยังไงดีจะทักทายผู้ใหญ่ยังไงดีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม
อืมครอบครัว
แต่ว่าส่วนใหญ่พ่อก็แบบ ไปแนวทางที่ดีใช่ไหมคะกับการ
คุณพ่อใจดีอยู่แล้วค่ะ
อืม
อืม
จะแบบว่ายิ้มยิ้มแต่เขาเป็นคนพูดน้อยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะแบบว่าบางทีถ้าเวลาที่แบบว่าหน้าไม่ยิ้มหรือไม่คุยเนี่ยหน้าเขาจะดูดุ
อืม
อืม
แต่คือจริงๆอะท่านใจดีค่ะ
อือฮึ อืม
เขากังวลเรื่องข่าวกับหนุ่มๆของเราบ้างไหมครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คุณพ่อแทบไม่ได้คุยอะไรกับหนูเรื่องนี้เลยค่ะเพราะว่าจริงๆท่านน่าจะคือรู้ว่าห่วงนะคะแล้วก็ห่วงลูกสาวแหละแต่ว่า
ค่ะ อืม
ก็น่าจะรู้ว่าแบบเออเราก็ ค่อนข้างที่จะ เอาตัวรอดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ระวังตัวเอง
อือฮึ อืมมันทำ
ส่วนมากจะแบบทางคุณแม่จะพูดมากกว่า
อืมมันทำให้เป็นสาเหตุที่เราไม่เปิดตัวกับกันสักทีหรือเปล่าครอบครัว
อืมคุณแม่
เออ
ด้วย
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าอย่างหนูกับเขาเนี่ยคือเหมือนกับเราไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะมากกว่าแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
ไม่ได้เร่งรีบว่าจะต้องรีบเปิดตัวหรือต้องอะไรค่ะเพราะว่าคือเรื่องนี้ฉันว่าแบบค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าดีกว่าแบบมา
อืม
ปุบปับแล้วก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เรียกว่าแบบอยู่ในสายตาผู้ใหญ่แล้วก็ดีที่สุดใช่ไหมคะ
ก็เลยแบบ อย่างนั้นดีกว่าค่ะแบบว่าคือให้ผู้ใหญ่รู้เรื่องด้วยแล้วก็ให้อย่างเหมือนตอนนี้เนี่ยคือแต่ละคนก็ยังแบบมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำของตัวเองอะไรเงี้ยคือรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองไปก่อนแล้วก็เราก็เป็นกำลังใจดีๆให้กันต่อไป
อืม
อืม